เปิดดวงลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนนี้ เป็นเดือนที่มีเกณฑ์ได้บ้านรถและที่ดิน การเงินเต็มเป๋า เซนส์แรงฝันแม่นออกตรงๆ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีมังกรครับ มาฟังคำพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ ประจำเดือนมิถุนายนกันได้เลยนะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งห้าเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เลขนำโชคนะ งวดเดือนที่แล้วนะให้ทั้งหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ออกตรงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฟังกันให้จบคลิปครับ เดี๋ยวมีบอกตัวเลขนำโชคอีกครับ อ่าทีนี้อาจารย์จะมาเริ่มที่การเงินและโชคลาภครับ ก็แน่นอนดาวเสาร์ดาวประจำตัวของชาวมังกรก็สถิตอยู่ในเรือนการเงินไงเห็นไหมและไม่ได้เจอคู่ศัตรูด้วยนะ ที่ผ่านมาเจออังคารไงเหนื่อยเลยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เจอแต่ดาวเกตเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมเป็นดาวที่ดีแปลว่าจะมีลู่ทางช่องทางหาเงินหาทองได้อีกเยอะแยะมากมายนะบวกกับดาวการงานก็ดาวศุกร์นะครับ ช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี้ดาวศุกร์ก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีในภพปุตตะอ่าร่วมกับดาวพฤหัสก็ได้อัมพุอุดมเกณฑ์นี่โหมีแต่ดาวดีๆหลายดวงในห่วงช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี้นะครับ ก็แปลว่าให้รีบ สร้างงาน สร้างผลผลิต ลงมือทำขยัน มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันไปเลยนะแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก่อนเลยก็คือดาวอังคาร อังคารเนี่ย โคจรย้ายในวันที่สองมิถุนายนนี้ครับได้เกณฑ์เรียกอัมพุเกณฑ์ครับเป็นเกณฑ์แห่งความมั่นคงอังคารเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพพันธุอีกพันธุก็แปลว่ามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดิน หรือเงินจะมาจากตรงนั้น เช่น ขายบ้านขายรถขายที่ดินขายอสังหาขายห้องพักห้องเช่าโอ้โหบอกเลยใครเป็นนายหน้าอสังหา เจิดจรัสมากดาวอังคารอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนนี่เห็นไหมก็ได้เงินจากตรงนี้ก็ได้อ่าหรือทำอะไรเนี่ยไปลองคุยกับครอบครัวคนที่บ้านมีเกณฑ์จะนำมาซึ่งการได้เงินได้ทองดาวอังคารเด่นแปลว่ายิ่งขยันยิ่งรวยนะครับรีบทำได้เลยนะ แล้วถ้ามองเป็นเรื่องของโชคลาภอ้าวโชคลาภก็ดาวอังคารไง ภพลาภะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุ ลาพันธุลาภะ เลขบ้านเลขรถก็มีเกณฑ์ออกอีกตั้งแต่สองมิถุนายนได้ยาวไปทั้งเดือนเลยนี่คือโชคลาภของเราเลยนะนั้นโฟกัสเลข เลขบ้านเลขรถ ถามว่าถ้ามีรถสองคันเช่นเก๋งกับกระบะเนี่ยถ้าอังคารอย่างเงี้ยรถกระบะได้เลยเอาเลขทะเบียนรถกระบะเล่นอ่าถ้ามีบ้านสองหลัง หลังหนึ่งดูดูใหม่อีกหลังหนึ่งดู ดูแบบลุยๆหน่อยอ่ะ เอาหลังลุยๆอ่ะนั่นแหละนะครับจะเป็นเลขบ้านหลังนั้นจะออกนะครับนะเพราะฉะนั้นมันต้องทำตามนี้เลยนะจะได้ถูกสองในเรื่องโชคเนี่ยวันที่สิบแปดมิถุนาอีกครับดาวเสาร์ ย้ายใช่ไหมครับดาวเกตครับโคจรทับดวงชะตาอ้าวเกตทับก็แปลว่าเซนส์แรงฝันแม่นออกตรงๆอีกคือช่วงต้นเดือนกลางเดือนอะไรเนี่ยก่อนวันที่สิบแปดอ่าเลขบ้านเลขรถแต่ถ้าหลังสิบแปดมิถุนาไปแล้วเห็นไหมถ้าฝันอะไรก็จะออกอย่างนั้นเลยเซนส์แรงมากเชื่อในเซนส์เชื่อในสัญชาตญาณนะครับ จะ แม่นยำจะถูกอ่ะเออพูดง่ายๆเลยนะอันนี้ก็ฝากไว้เออนะการเงินและโชคลาภชาวมังกรบอกเลยเดือนนี้ ไปในมุมที่ดีนะครับแต่ถ้าจะมีเรื่องให้ฝากจะฝากอะไรอ่าแน่นอนครับดาวพุธนะครับโคจรเข้าเรือน อลิครับวันที่สิบมิถุนาฝากเรื่องคำพูดการสื่อสารคิดก่อนพูดคิดก่อนโพสต์หรือสอง หมายถึงในเรื่องของ อุปกรณ์มือถือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตอะไรต่างๆมีสิทธิ์จะมีปัญหาได้ในช่วงสิบถึงยี่สิบเจ็ดนะ ช่วงนั้นตกอลิไงพูดอะไรแล้วคนไม่ค่อยฟังหรือทำมือถือหาย ข้อมูลสูญหาย ข้อมูลหลุดรั่วไหลความลับรั่วไหลโอ้โหต้อง security ตั้ง password ดีๆแล้วกันนะครับหรือมีคนแอบดูนี่ได้หมดเลยเห็นไหม แต่ถ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนไปแล้วดาวพุธย้ายมาเล็งลัคนาอันนี้ดีเลยพูดจาสื่อสารอะไรก็จะประสบความสำเร็จเพราะนั้นถ้าคิดจะพูดจะดิวจะเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายอะไรเนี่ย ให้ทำตั้งแต่วันที่ฟังอยู่นี้นะจนถึงวันที่สิบ สิบถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะเบาลงนะครับแล้วไปดีทีก็หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาไปแล้วนะครับนะนี่คือการวางแผนทำตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาในเรื่องของการงานครับ การงานคือดาวศุกร์ไงดาวศุกร์ช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยโคจรได้ตำแหน่งที่ดีมากครับเกษตราธิบดีแต่จะดีมากดีน้อยนี่ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงเกิดของท่านเลยนะถ้าพื้นดวงเกิดของท่านเป็นเกษตราธิบดีก็ยิ่งดีนะหรือบางคนเป็นมหาอุดเลยเป็นปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์อะไรเงี้ยยิ่งดีมากนะแต่ถ้าใครไม่ได้เป็นเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่ามันก็จะได้น้อยกันออกไปถ้าอยากรู้กันจริงๆจังๆนะครับแอดไลน์ แอดไซเกตเทวาหกห้าครับเดี๋ยวดูเจาะลึกให้นะแต่ภาพรวมเป็นเกษตราธิบดีดีดีถึงวันที่เท่าไหร่สิบสี่มิถุนายนนะครับ หลังสิบสี่มิถุนาไปแล้วเนี่ยนะถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ย ดาวศุกร์ดาวการงานเราจะโคจรเข้าเรือนอริแต่ไปอยู่กับดาวคู่มิตรหมดเลยนะก็ไม่ต้องกังวลมากก็หมายถึงอะไรได้บุกเบิกได้เริ่มต้นได้แอดไซงานอะไรใหม่ๆไปทำอะไรที่มันท้าทายมากขึ้นแต่อย่าลืมว่าดาวอังคารเราก็เด่นไงแล้วก็พร้อมสู้พร้อมลุยอ่ะอ่าดาวพฤหัสดาวแห่งความสำเร็จเห็นไหมก็ได้อุดมเกณฑ์อยู่ในมุมที่ดีอยู่เพราะนั้นไม่ต้องกลัวครับการงานครึ่งเดือนหลังก็ท้าทายหน่อยแต่สรุปแล้วก็ผ่านได้หรือแก้ปัญหาได้นั่นเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้หรือถ้าใครจะวางแผนชีวิตก็ทำตั้งแต่ตอนนี้สิหลังวันที่ สิบสี่มิถุนาก็ไม่ต้องคิดมากถ้ามันน้อยลงเช่นลูกค้าน้อยลงก็ไม่ต้องแปลกใจอ่าหรือไปทำผ่านโลกออนไลน์นะคำว่าอลิเนี่ยถ้าไปทำผ่านโลกออนไลน์เนี่ย จะมีเกณฑ์ได้มาก และได้เยอะนะครับตรงนี้บอกเลยเห็นไหมต้องทำให้ถูกที่ถูกทางอ่าหรือไม่อยู่เป็นเป้านิ่งไม่อยู่ติดที่นะหลังวันที่สิบสี่มิถุนาไปแล้วอ่ะอ่า ปกติหากินแถวนี้ก็ไปทำอีกที่หนึ่งเห็นไหมนี่คือการแก้เคล็ดตามดวงดาวก็จะประสบความสำเร็จได้อยู่นะแต่ถ้ามันไม่ค่อยคืบหน้าไม่ก้าวหน้าอะไรก็ช่วงหลังสิบสี่มิถุนาเพราะนั้นก่อนสิบสี่มิถุนาลุยทำให้เต็มที่ทำให้สำเร็จไปเลยก็ได้หลังจากนั้นก็เบาๆลงไปแค่นั้นเองนะครับ ส่วนในเรื่อง การเรียน การเรียนก็ดาวพฤหัสยังเป็น อัมพุอุดมเกณฑ์เนี่ยนะก็ยังเรียนเขียนอ่านได้ได้ดีแต่ก็จะมีช่วงกลางเดือนไปแล้วอาจจะ กงกงหน่อยอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าแปลกใจก็ตั้งใจขยันสู้ลุยต่อก็จะเข้าใจการสอบยังมีมุมแห่งความประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะนั้นก็ทำต่อไปนะตรงนี้ส่วนในเรื่องความรักก็ไม่ได้มีมุมอะไรที่มันไม่ดีนะครับไม่มีดาวอะไรร้ายๆเข้ามาเลยก็แปลว่าอ่ะความรักก็ไปได้เรื่อยๆไปได้ตลอดรอดฝั่งแหละนะครับคนโสดก็ดูแลกันไปคนมีคู่ก็ ดูแลกันไปได้แต่ประเด็นคือจะมีหน่อยก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเห็นไหมดาวพุธโคจรเข้าเรือน ปัตตานีพอดีแสดงว่ามีเรื่องต้องพูดต้องคุยต้องเจรจาหรือต้องเคลียร์กันก็ได้เพราะดาวพุธมาจากเรือนอริก็ได้มาจากเรือนสุภะก็ได้แสดงว่าถ้าพูดจาดีก็จะเคลียร์กันได้แต่ถ้าพูดจาไม่ดีพูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยอะไรแบบนี้นะครับมาก็ฝากด้วยการสื่อสารกับคนรักเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ ส่วนในเรื่องครอบครัวก็ชัดเจนดาวอังคารมาตั้งแต่วันที่สองมิถุนาได้บ้านได้รถตามที่บอกเลขบ้านเลขรถออกนะมีแต่ข่าวดีนะเพราะนั้นก็ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องอะไรได้เลยนะครับแต่มากน้อยนี่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงอีกทีนะบอกไปแล้วว่าถ้าอยากรู้กันจริงๆจังๆเนี่ยต้องแอดไลน์มาคุยกันมาจองคิวดูดวงกันก็จะบอกได้ชัดเจนนะครับ นะส่วนเรื่องการเงินก็นั่นแหละดาวราหูเห็นไหมก็โคจรอยู่ stand alone แหละ ไม่มีปัญหา ขอให้ขยันตั้งใจเดี๋ยวเงินทองก็จะมามีแต่ครึ่งเดือนหลังเท่านั้นแหละที่มีอาทิตย์พุธศุกร์ เห็นไหมไปลอยอยู่ในเรือนอริจะทำอะไรก็รอบคอบหน่อยมีจังหวะสองมีแผนสำรองไว้หน่อยนะครับตรงนี้เราก็จะผ่านได้นะครับ ในเรื่องสุขภาพก็เห็นได้ชัดว่า ดาวเสาร์เราก็เดินหน้าเห็นไหมหลังวันที่สิบแปดดาวเกตก็ย้ายคือก่อนดาวเกตย้ายบางทีมันจะมีอะไรเกินเกินขาดขาดหลุดหลุดรั่วรั่วบ้างก็ได้อะอะไรแบบเนี้ยจินตนาการเยอะเลยอะไรก็ไม่รู้เห็นไหมแต่พอหลังวันที่สิบแปดก็กลับมาเป็นปกตินะแต่ก็มีสิ่งหนึ่งว่าครึ่งเดือนหลังเห็นไหมมีอาทิตย์พุธศุกร์ไปรออยู่ในเรือนอริไงก็ต้องดูแลสุขภาพนะเช่นช่องปากลำไส้หลอดลมสายตาการมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะเอออันนี้ก็ฝากไว้ด้วยดูแลสุขภาพตรงส่วนนี้เยอะๆหน่อยนะครับ นะ อ่าถ้าเป็นเลขนำโชคครับห้าสามหกสองแปดครับ ขอให้ชาวมังกรเฮงเฮงรวยๆกันเลยนะครับ อ่าแล้วใครฟังมาถึงนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งฟังก่อนทำก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนนะครับกดไลค์กันเยอะๆกดคอมเมนต์มาเลยฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างมีอะไรอยากให้ทำเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกมาคุยกันได้เลยนะครับอยากฟังความคิดเห็นของทุกๆท่านเลยนะครับและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลที่มีประโยชน์มากเห็นไหมเราจะได้รู้ว่าช่วงต้นเดือนดีกลางเดือนมันจะเบาลงอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็ไปวางแผนชีวิต เราก็ได้บุญบุญแล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จร่ำรวยนะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้ดูว่าที่อาจารย์ถ่ายคือดาวจรในวงกลมสีแดงแต่ทุกคนจะต้องมีดาวเกิดด้วยในวงกลมสีน้ำเงินเห็นไหมเพราะฉะนั้นถึงได้ย้ำไงว่าถ้าอยากให้แม่นยำกันจริงๆจังๆเนี่ยดาวเดิมสิบดาวจรสิบ สิบสองเรือนภพแปดทักษะฤกษ์เกิดเนี่ยมีความเป็นไปได้กว่าหมื่นแบบที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะครับ แต่อาจารย์ดูยังหลักร้อยอยู่เลยครับค่าครูเจ็ดเก้าเก้าเรียกว่าถูกคุ้มค่าแน่นอนครับมาดูกันได้เลยครับถ้าอยากรู้ดวงแบบละเอียดละเอียดนะครับดูให้ครบทุกเรื่องนะครับ add ไลน์ แอท ไซเกตเทวหกห้านะครับแล้วก็จองมาเลยโอนมาเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะนัดคิวให้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะอาจารย์ลาออกจากงานประจำแล้ว full time แล้วนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจเรื่องดูดวงแล้วนะครับ ละเอียดเลยประสบการณ์กว่าสิบปีดูมาเป็นหมื่นๆดวงสีมงคลเลขมงคลโอ้นี่ล่าสุดครับอาจารย์ให้เลขมงคลไปครับ น้องเขาไปเปลี่ยนที่ไปต่อท้ายชื่อไลน์ครับปรากฏว่าไม่กี่วันครับสองสามวันอยู่ดีๆแฟนโอนเงินให้เยอะมากครับอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวจะต้องเอามารีวิวลงเนี่ยเห็นไหมเพราะนั้นถ้าได้เลขมงคลไปแล้วชีวิตคุณมันจะหาเงินหาทองได้ง่ายขึ้นอ่ะนะอยากรู้ไหมอยากรู้จองคิวมาครับค่าครูเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ อ่าทีนี้ก็มา จับตลาดสายมูกันบ้างครับสำหรับท่านที่มีธุรกิจมีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อ่ามาฟังเรื่องดวง อย่าลืมครับการตลาดสายมูมาแรงมากช่วงนี้ให้อาจารย์ไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงกับ สถานที่ของท่าน product ของท่านทุกคนชอบฟังอยู่แล้วนะแล้วก็ผู้โชคดีที่ซื้อสินค้าของท่าน ก็ได้ดูดวงฟรีอย่างเงี้ยรับรองโอ้โหอุดหนุนกันเยอะแยะเลยนะ อย่างล่าสุดอาจารย์ก็ไปออกอีเวนต์อีซูซุมาเห็นไหมใครซื้อรถจองรถได้ดูดวงอาจารย์เกตเทวาและอาจารย์ก็พูดบนเวทีด้วยถ้ามีอะไรแบบนี้ติดต่อมาเลย add ไลน์ แอท ไซเกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่าออกอีเวนต์สายมูเดี๋ยวให้รายละเอียดไปไม่ได้ไม่ได้แพงไม่ได้แรงนะครับ rate น้อยมาก ยินดีช่วยเหลือนะและอาจารย์ก็ดวงดีด้วยไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยคนเข้าเต็มเลยเพราะนั้นถ้าได้ไป ผลิตภัณฑ์คุณไปคุยกับอีเวนต์คุณนะโอ้โหรับรองเดี๋ยวลูกค้าจะมาอีกเยอะและอาจารย์ entertain เรียกลูกค้าเช่นเขาเดินเดินอยู่เรียกมาฟังได้หมดอ่ะคอยดูดิเพราะนั้นอยากรู้ว่าทำได้ไหมก็จองมานะครับตรงนี้ และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปี อาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ บุญกุศล ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับ เทพแห่งความสำเร็จ ความสุขสมหวังดังปรารถนา มีความรัก มีครอบครัว มีความมั่นคง อุดมสมบูรณ์พูนสุข มีปัญญาดี มีสติ มีองค์ความรู้จริง รู้แจ้งสอบติด การงานก้าวหน้า เลื่อนขั้นขยับขยาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ณเมตตามหานิยม คนอุปถัมภ์ค้ำชู ค้าขายดีสุดๆ เสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวย สุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ ไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้า ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้าย บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือน ปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิด โอนบูชาดวงแผ่นทอง วี ไอ พี มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวัง อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ